สวัสดีค่ะ วันนี้มาเดินเล่นกัน ท้ายๆกับป๊าป๊า มาเดินเล่นรอบเขากันมาสำรวจผักป่า ใบไม้เริ่มผลิแล้วค่ะ เริ่มมีสีเขียวแล้ว เริ่มจะเข้าหน้าร้อนแล้ว แต่ว่ายังหนาวอยู่นะคะ ปีนี้หนาวนาน หนาวนาน ปีที่แล้วอ่ะ ป่านี้ร้อนละ ปีนี้ยังหนาวอยู่เลย อันนี้เป็นน้ำจากธรรมชาตินะคะ ที่ไหลมาจากภูเขานะ ดื่มได้นะคะ เวลาคนที่เขามาเดินเหนื่อยๆเขาก็จะแวะมาดื่มอ๋อ มาดูผักเสี้ยน โอ้ย พามาดูผักเสี้ยนอีกแล้ว ผักเสี้ยนไม่มีคนมาเก็บเลย ไม่มีเพื่อนมาช่วยเก็บเลยค่ะ เหลือเยอะเลย นี่อีก วันนี้มาดูผักเสี้ยนนะคะ ว่าเป็นไงบ้าง เพราะว่าวันก่อนที่ออกมาเก็บมันเก็บไปไม่หมดอะค่ะ ก็ยังสวยเหมือนเดิม แต่ก็เริ่มออกดอกละ ต้นเริ่มสูงละ ไหว ตำแยก็มีต้น อวบๆเลย เสียดายจังเลย นู่น ตรงโน้นที่ออกเก็บมันก่อน ตรงนี้ที่ออกเก็บไปวันก่อน ก็ยังเยอะอยู่ เต็มไปหมดเลยค่ะ บริเวณนี้ ฝั่งโน้นอีก แล้วก็มีฝั่งโน้นอีกนะคะ แล้วก็มีฝั่งโน้นอีก เดี๋ยวออกจะเดินลงไปดูฝั่งโน้นอีก ตรงโน้นที่ออกเก็บใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีตรงนี้อีก เป็นกระจุกกระจุกอยู่ เต็มไปหมดเลยค่ะ ที่เป็นกระจุกกระจุกใช่หมดเลย ตรงนี้ถ้าเวลาน้ำหลากตรงนี้น้ำท่วมนะคะ โอ้ย ต้นสวยมากเลยอ่ะ นี่ ตัวนี้ใกล้แหล่งน้ำ ใช่หมดเลยนะคะเนี่ย ดอกอะไรสวยจัง